ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับหน้าแอป True ID นะครับ จะดูในส่วนของ Privilege นะครับ ด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจนะกดเข้าไปครับ นี้เนี่ยมันจะมีแท็บ Discovery กับ Free นะครับ เราก็ไปที่ Free ครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในวันนี้เนี่ยมี Today Free Gift นะครับ เป็นหูแจกฟรีนะฮะ หูฟังไร้สาย JBL นะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะ แจกฟรีครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ Russell Hop นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ วันถัดไปครับ แจกฟรีพัดลมไอเย็นนะฮะ Master Cool นะครับ มูลค่า 2,290 บาทนะครับ แล้วก็มีแจกรางวัลแบบนี้นะครับ ทั้งสัปดาห์เลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้แอปนะครับโอ้มีแจกมือถือ Samsung ด้วยนะครับ ก็เข้ามาแอป True กันนะครับ